แต่ถ้าพี่ได้แบตมาแล้วปุ่มมันจะอยู่ตรงนี้
อ๋อกดกดค้างแล้วเปล่าครับ
อ๋อ
ไม่ไม่กดทีเดียวปุ๊บมันจะขึ้นเลยพี่แต่ทีเนี้ยคือมันไม่มีแบตมันเลยกดไม่ไม่ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ทีเดียวเลยขึ้นเลย อ่า
ใช่
โอเค
วิธีใช้ถ้าเป็นบัตร เครดิตหรือเดบิตพี่ก็เสียบบัตรได้เลย
แล้วมันใช้แบบแตะได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะ test ตัวเครดิตให้ อันนี้เขาให้บังคับให้ผมเสียบ
<laughs>
อือฮึ
จริงผมก็ไม่อยากเสียบหรอกเพราะว่ามันต้องกดรหัสถ้าแตะมันไม่ต้องกด
อ๋อ
อือฮึ
อ๋อ
ก็คือพี่คีย์ยอดขายของพี่เลย
อ๋อเสียบต้องกดรหัส ครับ
ราคาสินค้าของพี่
แล้วก็โอเคไป
ก็โอเค
แล้วก็โอเค
ปุ๊บถ้าเป็นบัตรเดบิตเนี่ยมันจะให้เราใส่รหัสก็คือบัตร เอ ที เอ็ม ของลูกค้าให้ลูกค้าใส่
ให้ลูกค้ากดเอง
ก็ให้ลูกค้ากดเองอ๋อ
ใช่ใช่มันเป็นบัตรบัตรเอ ที เอ็ม ของลูกค้า
อ่า
แต่ถ้าเราทำวิธีการแตะมันจะไม่ต้องใส่รหัส
อ๋อแตะบัตรได้เลยไม่ต้องใส่รหัสก็สะดวกสุดเลย
ใช่ก็คือคีย์คีย์ยอดแล้วแตะ
ถ้าเป็นเดบิตที่แตะก็ไม่ต้องใส่ละ
ใช่ครับ ใช่ อันนี้ใบเสร็จก็จะออกมาสองชุดชุดแรกของร้าน กดโอเค
ค่ะ
อันนี้ของร้านก่อนแล้วก็โอเคที
อีกทีนึงเพื่อให้ลูกค้า
ก็กดโอเคอีกทีนึง
ใช่แต่นี้ผมผมไม่ได้ปริ้นนะ
ค่ะ
ถ้าถ้าปริ้นก็คือกดโอเคทีมันก็จะออกมา
ใช่ครับมันก็จะปริ้นแบบนี้มาชุดหนึ่ง
ใบแรกให้ลูกค้า
ใบแรกให้ลูก
ใบใบแรกของร้านพี่
ของร้าน
อ๋อใบแรกของร้าน
ทุกอย่างใบแรกจะเป็นของร้านหมดเลย
โอเค
อ๋อโอเค
ยกเลิกจะเป็น เอฟ สอง รหัสหนึ่งสี่ตัว
หนึ่งสี่ตัวนะ
อ่า
ใช่ครับ หมายเลขสลิปคือหมายเลขแท็กของ P R A C ตรงนี้
ก็คือศูนย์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 หก
ว่ามันตรงอะไรอ่ะ พี่จะใส่ตามใบเสร็จเลยก็ได้ หรือพี่จะใส่แค่ตัวเลขด้านหลังอย่างเดียวก็ได้นะ
อือฮึ
หกอย่างเงี้ยก็ได้เหรอคะ
ผมใส่แค่เลขหกอย่างเดียวก็ได้
ก็คือหมายถึงยกเลิกอย่างเงี้ยเหรอคะ
ในกรณีที่ต้องการยกเลิกพี่ ใช่คือพี่ไม่จำเป็นว่าต้องยกเลิกทุกบิล
อ๋อเอาใหม่
ก็คืออันเนี้ยผมผมจะต้องยกเลิกออกอยู่แล้ว
อ๋อ
อือฮึ
เอาใหม่
มันก็จะเหมือนกันใบเสร็จสองชุดเหมือนกัน
ครับ
กดโอเคเพื่อปริ้นให้ลูกค้า
อืม
โอเค ต่อไปเป็นบัตรเครดิต
ครับ
ผมก็ทำอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีแตะก็คือพี่คีย์ยอดเลย อยู่หน้าหลักปุ๊บพี่คีย์ยอดเลยมันจะขึ้นหน้าจอนี้
อือฮึ
ให้เราแตะได้เสียบได้รูดได้
เอาใหม่เอาใหม่นะคะ
อ่าได้
เอาใหม่
หน้าจอหลัก
อ่าอ่าเปิดหน้าจอหลัก
ปกติถ้าเป็นแบบรอบแรกที่ผมทำผมเสียบไปเลย
จะเสียบ
อันนี้พี่คีย์ยอดก่อนเลย
อ่า คีย์เงินก่อนค้างเงินก่อนแล้วก็โอเค
กดไปได้เลย
ใช่อยู่หน้าจอนี้พี่ก็แตะเอาบัตรวาง
อ๋อแปะที่ตรงนี้เลยจะหน้าจะหลังก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับพี่
นับหมดโอเค
มันก็จะออกมาเป็นเสร็จเหมือนเดิมสองชุด
แล้วเมื่อกี้ที่แบบว่า
ชุดแรกของร้าน
cancel ก็คือต้องกดออกไปก่อนอย่างเงี้ยเหรอคะ
กด สีแดงพี่
สีแดงก่อน
กดยกเลิกออก
แล้วก็ให้มันมาอยู่หน้าจอนี้แล้วเราถึงกด
ใช่ ใช่อันนี้คือหน้าจอหลักเลยพี่
แล้วเราถึงกดเจ็ดอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าฮะ
หมายถึงเจ็ด
จะยกสมมติจะยกเลิกใบเนี้ย
อ๋อ ยกเลิกจะเป็น เอฟ สอง เนี่ยพี่อ่าเนี่ยในกรณีผมจะยกเลิก
อ๋อต้องกด F ค่ะ
เข้า เอฟ สอง รหัสหนึ่งสี่ตัว ปุ๊บมันให้เราใส่หมายเลขใบเสร็จ แล้วก็มาดูว่ามันตรงกับเลขแรกของใบเสร็จที่เราต้องการ
อ๋อเท่ากับว่าสมมติเรา
อืม
ยกเลิก
จะยกเลิกอะไรก็ได้อันไหนก็ได้สมมติผ่านไปแล้วสองสามอันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับพี่ ใช่ใช่ใช่ เราแค่มาดูแค่เลขใบเสร็จ
โอเค
เพราะว่ามันจะรันเลขไปเรื่อยๆอยู่แล้วพี่
อ๋
อือฮึ
เวลาเราทำรายการ
แล้วก็กดยกเลิก
อ
อ่ะมันก็จะให้เรายืนยันอีกทีนึง
คือมันยังมียังมีเวลายกเลิกถึงประมาณ
จนกว่าพี่จะกดสรุปยอดพี่
สรุปยอดอ๋อ
ใช่
ก็คือทั้งวัน
วันนั้น
ก็คือ
ภายในวัน
ใช่ครับ คือการสรุปยอดแต่ละหนึ่งครั้งก็คือ
อืม
วันต่อวันอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่ก็วันต่อวัน
ใช่ แต่อยู่ที่ว่าในกรณีที่เขาสรุปบิลต่อบิล มันก็จะยกเลิกไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
อ่า
ก็คือเอาง่ายๆคือพี่ทำรายการทุกอย่างผ่านเครื่องนี้ยอดจะอยู่ในเครื่องนี้
อืม
ฮะ
จนกว่าพี่จะกดสรุปยอดมันถึงจะเคลียร์เงินออกจากเครื่อง
ถ้าสมมติว่ากดพลาดไปยกเลิกก็แสดงว่าลูกต้องให้ลูกค้ามากดใหม่เลยสิครับถ้างั้นนะ
ก็ใช่
โอเค
ใช่เพราะมันจะไปเงินมันจะถือ
เพราะว่าเงินน่ะมันยังไม่ได้เข้าบัญชีพี่เงินน่ะมันอยู่ในเครื่องนี้อยู่แล้วใช่
เงินยังไม่ได้เข้าบัญชี อยู่ในเครื่องก่อนอ่าแล้วมันจะเข้าบัญชีประมาณกี่เดือนกี่วันครับ
เที่ยงคืนพี่
อ๋อที่คือก็เงินก็โอนโอนเข้ามาบัญชีผมแล้ว
เที่ยงคืนวันต่อวันใช่ ใช่วันต่อวันเลยต่อให้พี่สรุปยอดตอนนี้เงินก็ยังไม่เข้าเงินก็จะเข้าเที่ยงคืนแต่เงินมันแค่ออกจากเครื่องไปแล้ว
อ๋อวันต่อวันเลย โอเค
แล้วถ้าสมมติเราลืมสรุปยอดเนี่ย
ตอนเช้ามามันจะบังคับให้พี่สรุปมันจะไม่ให้พี่ทำรายการต่อ
อืม อ๋อ
ใช่
ซึ่งซึ่งเงินก็ยังจะไม่เข้าถ้าเราไม่สรุปยอด
ใช่พี่
โอเค
มันสมมติเรามาสรุปตอนเช้า
ถ้าถ้าพี่สมมติพี่สรุปพรุ่งนี้เช้าเงินจะไม่เข้าเที่ยงคืนของวันนั้นคือมันจะจะจะรันไปอีกวันหนึ่งเลยใช่
มันจะไป อ๋
อย่างนี้นี่เอง
มันก็จะเข้าราชาไปเลย
อ
เรียบร้อย
อ่าอันนี้คือบัตรเรียบร้อยแล้วก็ครับ
สแกน คิว อาร์
เข้าปุ่มสีเขียว
โอเคเข้าปุ่มสีเขียว ปุ๊บมันเข้าหน้าฟังก์ชันอยู่แล้วพี่ก็คือตามชื่อแอปเลย
กดเลข
แอป Alipay แอป
อืม
WeChat แอป Thai คิว อาร์ แอป คิว อาร์ Credit อย่างผมมีแค่ตัวพร้อมเพย์เข้าไปก็คือ Thai คิว อาร์ คือข้อสามที่จะกดเข้าไปเลย ในสี่อันเนี้ยเวลากดเข้าทำรายการเหมือนกันหมดเลยพี่
อ๋อกดเลขเลย
ค่ะ
มันแค่ต่างกันแค่ คิว อาร์ code ที่เขาสร้างขึ้นมา
อือฮะ
แล้วเราก็กดยอดเงิน
แล้วก็คีย์ยอด ก็ยืนยัน มันก็จะสร้าง คิว อาร์ code ขึ้นมา
โอเค
ประมาณนี้
แล้วถ้าไอ้ คิว อาร์ code นี่มันยกเลิกได้ไหมคะ
ยกเลิกได้พี่
ยกเลิกยังไงอะ
มันจะมีสองวิธีก็คือพี่ลูกค้าจะเปลี่ยนการชำระ ไม่ยกไม่ไม่ชำระ
อืม
คิว อาร์ code นี้แล้วพอกดออกปุ๊บ
อืมอืม
มันจะให้พี่ใส่รหัสหนึ่งสี่ตัว ก็คือยกเลิก คิว อาร์ นั้นออกไป
อืมฮึ
กับอีกกรณีที่ทำรายการไปแล้วแล้วยกเลิกก็คือเหมือนกันเลย
ทำไปแล้วยกเลิกก็เหมือนกันเลยอ่า
ใช่ อันนี้ผมก็จะสร้าง
ก็คือกด เอฟสอง
ใช่ครับ เอฟ สอง คือยกเลิก แล้วก็เขียน เปิด ปุ๊บกดยืนยัน แล้วก็สร้าง คิว อาร์ code มา
ค่ะ
อ่ะเราก็ให้ลูกค้าสแกน
ค่ะ
อันนี้ในกรณีที่ลูกค้ายังไม่ยืนยันที่เครื่อง เรามากด
ค่ะ
เครื่องจะไม่ทำรายการให้
อ่า
เพราะว่ายังไม่มียอดเข้าที่เครื่อง
ยังไม่มียอดเข้า
ใช่เราก็รอลูกค้ากด
ขออีกทีนะคะ
เพราะว่าตัวนี้จะไม่มีสลิปให้ลูกค้า แล้วก็กดยืนยัน ใบเสร็จจะเป็นของร้านเลยเพราะลูกค้าจะเป็นสลิปในเครื่องของ
อือ ฮึ โอ
คือ
เขาอยู่แล้ว
เค
ถ้ามันยังขึ้นเป็นไอ้นั้นอยู่ก็แปลว่ายังยอดยังไม่เข้า
ใช่ใช่พี่ก็คือถ้าถ้ายอดเข้าแล้วเรากดไปปุ๊บมันก็จะรันให้เลย
โอเคโอเค
มันจะขึ้น
ใช่
ครับ
วิธียกเลิกก็อันเดียวกัน เอฟ สอง
เอฟ สองนะแล้วก็หนึ่งสี่ตัว
แล้วก็แม่มาดูแค่เลขที่ใบเสร็จ
ก็เก้าใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
เลขที่ไปเสร็จ
เพราะว่าตัวนี้จะไม่มีใบเสร็จให้ลูกค้า
อ่
ครับ
ลูกค้าจะเป็นสลิปในเครื่อง
า
โอเค
มันก็จะขึ้นว่าแบบว่าอ่ายกเลิกไป
จบแล้
อันนี้ก็คือยกเลิกเรียบร้อย
ว อืม
พิมพ์รายการซ้ำในกรณีที่ต้องการพิมพ์ใบเสร็จออกมาใหม่
อือฮึ
ก็คือรายการล่าสุดก็คือรายการที่พี่เพิ่งทำล่าสุด
อ่าสมมติกระดาษไม่ออกกระดาษหมดอ๋อ
อ่า รายการอื่นๆก็คือกดเข้าไปก็คือใส่หมายเลขสลิปเหมือนที่เรายกเลิกเลขเดียวกัน
อ๋อ โอเค
เพื่ออาจจะปริ้นย้อนหลัง
โอเค
อ่า แล้วก็ โอนยอดล่าสุด อันนี้ในกรณีที่พี่กด เอฟ หนึ่ง ไปแล้ว เงินออกไปแล้วเคลียร์เงินออกไปแล้ว แต่พี่ลืมเปลี่ยนใบเสร็จ
อือหือ
ใบเสร็จไม่ออก พี่ต้องการใบเสร็จนั้น พี่พอมัน reset เครื่องกลับมา พี่ก็เข้ามากดข้อนี้ใหม่ มันก็จะปริ้นใบเสร็จนั้นออกมาให้
ก็คือสมมติเราเราอยากจะปริ้นอันนี้ตอนแรกแต่ใบเสร็จไม่ยอมออกเราก็กดเอ่อเข้ามาเอฟสี่ใช่ไหม
ถ้าถ้าเป็นพวกรายการทำรายการอ่ะจะอยู่แค่สองอันหลัก
ค่ะ อ๋อ
อันนี้ล่าสุดกับรายการอื่น
อือหือ
แต่ถ้าเป็นการโอนยอดอ่ะก็คือ
แล้ว
มันเป็นใบเสร็จยอดรวมอ่ะ เวลาเราสรุปยอดออกไปแล้วอ่ะใบเสร็จมันไม่ออกเราก็มาเข้าอันนี้
อ๋อสรุปยอดต่อวันอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่พี่
แล้วถ้าไอใบสรุปยอดมันไม่ยอมออก
เราก็มากดอันนี้ได้ ใช่ แล้วเราอยากได้ใบเสร็จเราก็เข้ามาที่ข้อ
อ๋อ
เอฟ สี่ แล้วก็กดข้อสามเพื่อปริ้นใบเสร็จออกมา
อ๋อมันก็จะเป็นใบสรุปยอดมันจะเป็นหน้าตาเป็นไงอะคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอผมอันนี้ให้ก็ได้ อ่า ต่อไปจะเป็น เอฟ สาม พิมพ์รายละเอียดทั้งหมด จะเป็นข้อสาม อันนี้อยู่ที่ร้านจะพิมพ์ไหม ก็คือเหมือนพิมพ์เพื่อมาเช็คยอดของแต่ละวันว่าตรงกับที่ทำทำรายการไปไหม อันนี้มันจะสามารถพิมพ์เช็คได้ตลอดเวลา เพื่อว่ามันก็คือเหมือนการสรุปยอดแหละพี่ แต่แค่เราไม่ได้เงินเอาโอนเงินออก เราเพื่อเช็คก่อน ก่อนจะสรุปยอดจริง
อ๋อ
อืม
เพราะถ้าเราพิมพ์เงี้ยเราเราถ้าเราพลาดเรายังสามารถยกเลิกได้อยู่
อ๋อว่าแบบว่าอันไหนมันไอ้นี่ก็มาเช็คก่อน
แต่ถ้าเราเอฟหนึ่ง อ่า ว่ายอดมันตรงไหมใช่ เพราะว่าเราสรุปยอดก็จะเป็นเอฟ
จะจำไม่ค่อยได้
หนึ่ง เลือกโอนทั้งหมดข้อสองรหัสคือหนึ่งสี่ตัว
รหัสนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนเนาะใช้อันนี้ไปเลย
ไม่ครับพี่รหัสหนึ่งสี่ตัวมาเลยพี่ อันนี้ก็คือรอมันโอนรายการทั้งหมด
นี่มีชื่อร้านเรียบร้อย
อันนี้คือ KBank กับ เอฟ สาม อันนี้คือมันจะเป็นยอดรวมเลยพี่ ก็คือ ในในบัตรนั้นน่ะ เรา รูดไปเท่าไหร่ มันก็จะรวมยอดมาให้เลยทีเดียว มันก็คือมีการรูดหนึ่งบาท แล้วก็ยกเลิกไป ก็คือเป็นยอดศูนย์บาท
อืม
อันนี้ก็จะเป็นยอดศูนย์บาทเหมือนกัน แต่แค่มันจะขึ้นให้เราเห็นว่ามีการรูดไปกี่ครั้ง
ถ้าสมมติเรารูดไปสามครั้งแต่ยอดรวมมันเป็นแบบว่าสมมติสามหมื่นใช่ไหมคะยกเลิกไปหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งอาจจะยกเลิกแบบว่ายอดละห้าพันห้าพันมันก็จะขึ้นรวมไปให้เลย
ครับผม อ่ะ ใช่ มันก็จะขึ้น
เป็นกระดาษครับผม
ครับผม งัดขึ้น เปิดฝา
อันนี้
แล้วก็เวลา
ใส่เข้าไป
ม้วน เราม้วนเอาออกมาปุ๊บ เราก็แค่เอากระดาษเนี่ยด้านเนี้ยพี่
อ่ะ โอเค
หันเข้าหาเครื่อง
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็
ค่ะ
โอเค
ดึงออกมาหน่อยแล้วก็กด
แค่นี้เอง
ก็เหมือนเครื่องคิดเงินที่บ้าน
ประมาณนี้ใช่
เรียบร้อย เจ็ดจบ